สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์การเงินของธาตุทั้งสี่นะคะ เรามาถึงชาวธาตุดินแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดลัคเอ่อผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ราศีกันและชาวราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาดูนะคะว่า ราศีพฤษภผู้ที่เกิดวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนาราศีกันผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยาถึง สิบหก ตุลาราศีมังกรผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด เอ่อ ขออภัย สิบสี่ มกราถึง สิบสอง กุมภานะคะ มาดูนะคะว่าชาวราศีทั้งสามราศีในธาตุดินและลัคนาด้วยนะคะ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไร เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์กันในรูปแบบของ ไพ่เล่าเรื่อง ให้ไพ่เล่าเรื่องดูนะคะว่าการเงินของชาวธาตุดินในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูนะคะว่าไพ่ใบแรกบอกอะไร เขาบอกว่าโอ้การเงินนะไหลลื่น การเงินไหลคล่อง มาเร็วไปเร็วนะคะ มีการใช้จ่ายที่แบบว่าเรียกว่า รายได้ต้องบอกเลยว่ารายได้เป็นไปตามเป้าหมาย ตรงตามเป้าหมายอย่างที่ต้องการและมีมีเข้ามาหลายทิศหลายทางมากันอย่างรวดเร็ว เขาบอกว่าการเงินดีนะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยาย หรืออีกทีหนึ่งไพ่ใบนี้ Wheel of Fortune บอกถึงการที่เรียกว่าคุณมีเกณฑ์ของการที่จะกำลังคิดจะลงมือทำอะไรไหม ถ้าจะเรียนมันอาจจะหมดไปกับเรื่องการเรียนได้ หมดไปกับเรื่องการที่จะไปรีโนเวทบ้านใหม่ หรือเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆ ระมัดระวังเรื่องการที่เขาเรียกว่างบบานปลายด้วยนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินทั้งลัคนาและราศีเลยนะ เขาบอกว่าโอ้การเงินดีอะเนี่ยเขาบอกว่า ในไพ่ใบที่สามขึ้นเอ่อ The World The World การเงินมาจากความรู้ความสามารถที่คุณศึกษาเรียนรู้และเกิดความชำนิชำนาญในศาสตร์นั้นๆ หรือในสิ่งที่คุณทำนั้นๆอยู่นะคะ ศาสตร์ต่างๆที่เราเรียนออกมาไม่ว่าจะเป็นวิศวะไม่ว่าจะอะไรหรือว่าใครจบทางด้านไหนมาก็ตาม เขาบอกว่าความชำนาญในศาสตร์ต่างๆที่คุณเรียนมาเนี่ยจะส่งผลต่อยอดทำให้คุณมีเกณฑ์ของการที่จะได้เงินจาก เอ่อจากการที่เรียกว่าทำออนไลน์ได้ หรือเป็นการนำเข้าส่งออกส่งผลทำให้มีรายได้ดีเข้ามานะคะ ในเอ่ออืมเขาบอกว่าชาวธาตุดินนะธาตุดินดีเชียวนะ เรื่องเงินจะได้มาจากคำพูดคำจาของคุณหรือการบอกต่อหรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่า คนเชื่อถือและหลงไหลในคำพูดคำจาของคุณ เพราะคุณเป็นคนที่พูดจาโน้มน้าวได้เก่ง พูดจาน่าฟังแล้วก็มีเหตุมีผลทำให้รายได้ที่มาเนี่ยมาจากการมาจากคำพูดซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นชาวธาตุดินใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องการพูด อย่างเช่นเป็นครูบาอาจารย์ อย่างเช่นเป็นมัคคุเทศก์อย่างเช่นเป็นเอ่อ เป็นเซลล์นะคะ เป็นเซลล์หรือเป็นที่ปรึกษาต่างๆนะคะ อย่างเช่นหมอดูก็เป็นที่ปรึกษานะ หรืออาจที่จะเป็นเกี่ยวกับพวกโค้ช รายได้จะดี แต่ใครที่นั่งทำงานออฟฟิศเนี่ยจะจะ drop ลงมาหน่อยนะ จะไม่เหมือนของคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับใช้คำพูด หรือถ้าเกิดว่าใครทำงานออฟฟิศแต่มีมีออกไปติดต่อเจรจา สื่อสารกับคนภายนอก เขาบอกได้เลยว่า ปาก ปากเป็นเงินเป็นทองต้องพูดเลย ชาวธาตุดินในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ปากเป็นเงินเป็นทองสามารถพูดแล้วได้เงินก้อนโตได้อสังหาริมทรัพย์ได้ด้วย หรือใครที่มีเกณฑ์ของการที่ญาติผู้ใหญ่จะยกมรดกให้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์พูดคุยกันนะ พูดคุยกันแล้วจะได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ขึ้นเงินเดือน ได้ไปอยู่ในตำแหน่งสูงๆและมีการเงินที่มั่นคงขึ้นสำหรับชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินทั้งลัคนาและราศีนะ ทีนี้ชาวธาตุดินเขาบอกว่าเป็นคนที่ถ้าเกิดทำงานคุณคุณเอาจริงเอาจังกับการทำงาน มันจึงส่งผลทำให้คุณมีรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำได้รายได้ก้อนโตเข้ามา แต่ในที่นี้ไพ่ Devil เนี่ยขึ้นติดกับไพ่ ราชินีเหรียญนั่นหมายถึงว่าแล้วด้านบนยังเป็น Wheel of Fortune ถ้าใครต้องบอกก่อนเลย ถ้าใครเจ้าชู้ มีคู่ครองเยอะ คุณจะหมดเงินก้อนโตไปกับการที่เรียกว่าเห็นไหมหมดเงินก้อนโตจากการขยับขยายครอบครัวของคุณนั่นแหละนะคะ อาจที่จะหมดไปกับการที่ต้องให้ ให้คนรัก หมดไปกับความเจ้าชู้ อีกอย่างหนึ่งก็ที่ต้องระวังก็คือระวังการหมดไปกับการลุ่มหลงมัวเมาอย่างเช่นอบายมุขต่างๆ จะส่งผลทำให้คุณเป็นหนี้เป็นสินได้ต่อให้คุณมีเงินเข้ามาเยอะแค่ไหนก็ตาม คุณจะมีเกณฑ์ของการที่ว่าชะล่าใจ แรกๆมันอาจจะเป็นการ เหมือนกับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้มาง่ายๆ มันได้เงินก้อนโตเลยนะ เราก็ทุ่มเงินก้อนใหญ่ลงไประวังนะคะ จะมีเกณฑ์ของการทุ่มเงินก้อนใหญ่ลงไปกับอบายมุขต่างๆ แล้วมันจะทำให้คุณเป็นหนี้เป็นสินได้ ดังนั้นสิ่งที่เขาบอกนะคะว่าให้คุณทำอะไรเนี่ยอยู่ในศีลในธรรม Justice คือการทำอะไรแบบว่าอยู่ในศีลในธรรม อย่าทำอะไรที่เกี่ยวกับการผิดกฎหมาย อย่าทำอะไรที่มันเป็นธุรกิจสีเทาๆนะ งานงานของคุณถึงจะดีเงินของคุณถึงจะดีทำอะไรแบบซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมานะคะ การเงินจะดีเลยทีเดียว แต่ในที่นี้เขาบอกว่าพอมันขึ้นเด็กเหรียญน่ะ คุณเป็นคนใช้เงินเก่ง นะคะ แล้วโดยเฉพาะสำหรับใครที่มีลูกมีหลาน สปอยลูกหลาน ลูกหลานอยากได้อะไรซื้อให้หรือบางทียังไม่ทันอยากร้อง อยากที่จะร้องเอาเลยคุณก็สปอยด้วยการซื้อมาให้เองแล้วเพราะฉะนั้นเงินจะหมดเงินทองไปกับการสปอยลูกหลานด้วยสำหรับชาวธาตุดินหรือลัคนาดินนะคะ นี่มาดูต่อไปว่าไพ่จะเตือนอะไรอีกนะคะไพ่เตือนบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเอง คิดว่าเราเก่งอ่ะเราหาเงินได้เก่งเราหาเงินได้ง่ายมาจากความรู้ความสามารถฉันไม่ต้องไปทำงานร่วมกับใครฉันมีความเก่งกาจ เวลาทำเออเขาเรียกว่าเหนื่อยพอเหนื่อยแล้วมีคนมาขอความช่วยเหลือเนี่ย เป็นราชินีดาบอ่ะ เหนื่อยแล้วมีคนมาขอความช่วยเหลือพร้อมที่จะช่วยนะยื่นมือเข้าไปช่วยเลยหมดไปกับการช่วยเหลือได้ด้วยเช่นกันนะคะเหมือนมีความเป็นแม่สูงอยากเห็นคนในครอบครัวมีความสุขอย่าตัวเองยอมเหนื่อยนะสำหรับชาวธาตุดินเนี่ยตัวเองยอมเหนื่อยนะได้เงินก้อนโตบางทีเนี่ยถามจริงๆว่าได้ใช้หรือเปล่าชาวธาตุดินนะคะ มันอาจจะเป็นการที่เรียกว่า เรารู้สึกแหละว่าฉันหรือคนทั่วไปอ่ะเขามองเห็นเลยว่าคุยหาเงินเก่งขนาดนี้ต้องรวยแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขารวยที่เขาไม่ได้ใช้เองนะ ชาวธาตุดินเนี่ยจะเป็นการรวยที่เรียกว่า ไปดูแลจุนเจือคนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกหลานอยากเห็นคนในครอบครัวมีความสุข ไพ่ใบต่อมาบอกว่าเอาจริงๆแล้วกับตัวเองเนี่ยการใช้เงินเนี่ยโอ้ยคิดแล้วคิดอีกอ่ะเหมือนขี้เหนียวอะโลเลลังเลจะใช้เงินแต่ละบาทจะใช้เงินแต่ละทีคิดแล้วคิดอีกยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะใช้กลัวเงินไม่พอใช้แต่กับลูกหลานเนี่ยเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นการที่เรียกว่า คุณเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีเป็นคนเก่งในการหาเงินมันก็เลยทำให้ลูกหลานมาขอความช่วยเหลือกับคุณอยู่ตลอดเวลา คุณเองก็เป็นคนที่เหมือนเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวนะคะเป็นคนที่ไม่เอ่อใครมาขอความช่วยเหลือฉันให้แน่นอน แล้วบางทีเนี่ยคิดอยากที่จะ ออกไปจาก อะไรอะ ออกไปจากปัญหาต่างๆนะคะแต่ก็ยังไปไม่ได้ยังจะต้องเป็นหลักให้กับทุกๆคนอยู่นะคะสำหรับชาวธาตุดินนะในที่นี้เขาบอกว่าบางทีอยากจะทิ้งนะอ่ะบางทีอยากจะทิ้งเหมือนกันนะเอ้ยทุกคนมีความสุขทำไมฉันไม่เห็นได้มีความสุขขนาดนี้เลยอยากจะทิ้งอยากจะหันหลังทิ้งไม่อยากที่จะทำอะไรต่อแล้วเพราะว่าบางทีก็มีความเครียดเข้ามาเยอะเหมือนกัน ด้วยการที่เรียกว่าฉันกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทฉันก็เจอคู่แข่งเยอะนะแต่คนที่ใช้ก็ใช้กันสนุกสนานกันไปเลยทีเดียวแต่ก็ตัดใจไม่ได้อะเห็นไหมใบสุดท้ายมันก็ยังคือครอบครัวเพราะฉะนั้นชาวธาตุดินหรือลัคนาที่ เป็นธาตุดินเนี่ย อดไม่ได้หรอกสิบเหรียญมันขึ้นมาแบบนี้นั่นหมายถึงการที่เรียกว่าคุณทำอะไรก็ตามคุณมองมุ่งตรงมาที่ครอบครัวอยากเห็นครอบครัวมีความสุขอยากทำอะไรที่มันสามารถสืบทอดให้ลูกหลานเนี่ยสะดวกสบายไปยันชั่วลูกชั่วหลานนะคะเกิดว่าตัวเราเป็นอะไรไปลูกหลานจะได้ไม่ลำบาก นี่คือความคิดของชาวธาตุดิน ทีนี้เรามาดูใบสรุปบอกว่า ใบสรุปบอกว่าถึงแม้บางครั้งเนี่ยตัวคุณเองอาจจะมีความคิดที่ขัดแย้งกับตัวเองนะ ต้องบอกก่อนเลย ถึงแม้คุณจะมองมีความรู้สึกฉันอยากให้ครอบครัวมีความสุข แต่บางอารมณ์ก็มีความคิดขัดแย้งกับตัวเองว่า นี่ตกลงทำไปฉันเหนื่อยเพื่อใคร บางทีตัวเองจะใช้คิดแล้วคิดอีก เพราะฉะนั้นชาวธาตุดินในช่วงของเดือนเอ่อกรกฎาคมนี้นะคะ บทสรุปออกมาเลย การเงินคุณดีแน่นอน ถ้าคุณจะบริหารจัดการด้วยการที่ว่าถ้าคุณไม่สปอยลูกหลานมากเกินไป หรือไม่ใจดีมากจนเกินไป หรือถ้าเกิดว่าเราจะใจดีก็ใจดีแบบมีเหตุผล บอกได้เลยว่าไม่ว่าคุณจะสปอยยังไงก็ตาม ไพ่ราชินีเหรียญขึ้นนั่นหมายถึงการที่เรียกว่าต่อให้คุณนะมีค่าใช้จ่ายเยอะแค่ไหน แต่คุณก็มีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะ จากการที่เรียกว่าไอ้ไพ่สองเหรียญมันคือการที่คุณไม่กล้าใช้เงิน คุณสภาพที่คุณจะให้คนเห็นทั่วไปคือฉันไม่มีเงิน ฉันเป็นคนจน ฉันเงินหมุน แต่เอาจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่มี มีแต่ไม่ใช้ มีแต่ขี้เหนียว ขี้เหนียวกับตัวเอง แต่ไปดูสิ ลูกหลานสะดวกสบายกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นมันจึงบางทีก็เกิดความคิดขัดแย้งในอารมณ์ว่าไม่รู้เหนื่อยไปทำไม เหนื่อยแล้วตัวเองก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่มันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบแหละ อารมณ์ชั่ววูบของคนบางคนที่เอ้ยทำเหนื่อยแล้วมันก็จะคิดนะเนาะว่าเหนื่อยขนาดนี้แต่ตัวเองได้ใช้น้อยกว่า แต่ด้วยความรักครอบครัวถึงยังไงคุณก็คิดไปอย่างนั้นแหละ หรือบางทีเหนื่อยขนาดนี้ให้ขนาดนี้ แต่ก็ยังมีปัญหากับคนในครอบครัวอยู่ดี ด้วยความคิดที่ว่าบางทีเราอาจจะไปพูดไปเตือนเขาว่าใช้จ่ายเงินทองเยอะมากเกินไปแล้วนะ ก็จะมีเรื่องราวทะเลาะกันจนบางทีคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหนีออกไปจากตรงนั้นเลย ทิ้งให้เขามีเกิดความรับผิดชอบกันดูเอาเองสิว่ามันจะเป็นยังไง แต่ทำได้ไหม เอาจริงๆทำไม่ได้ เดี๋ยวก็ต้องย้อนกลับมานะคะ ไพ่ไพ่ใบแปด แปดถ้วยเนี่ย จริงๆไปแล้วไม่ย้อนกลับมานะ แต่ด้วยไพ่ใบที่เปิดต่อมาเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่ามันไปไม่ได้อะ ไปไปแล้วก็ยังเป็นมีความห่วงครอบครัว มันจึงทำให้เกิดไพ่ใบสุดท้ายที่ห้า ห้าไม้เท้า เกิดความขัดแย้งกับตัวเราเองนะคะ ถามว่าการเงินดีไหม ดีมากเลยสำหรับชาวธาตุดิน เรียกว่าน่าอิจฉา แต่ความวุ่นวายในชีวิตมันก็เยอะมาก ถึงมีเงินไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วจะมีความสุข บางครั้งมีเงินแล้ว คนรอบๆตัว ก็จะมองว่า เอ้ย ไปขอความช่วยเหลือคนนี้ดีกว่า ไปขอความช่วยเหลือคนนี้ดีกว่า จนลืมไปว่าไอ้คนที่เขาหาเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้เลย แล้วเขาก็อยากใช้ในส่วนที่เขาหา แต่คนที่เดือดร้อนก็คิดว่า อ๋อ เขามี ขอ ขอยืมเขาไปก่อน เดี๋ยวเขาก็หาใหม่ได้ มันคิดกันคนละมุม แต่บางทีเราก็ต้องให้เหตุผลเขา ถ้าเราหยวนเรายอมไปตลอด เราจะต้องยอมอย่างนี้ไปตลอดชีวิต คนที่ทุกข์คือตัวเรา จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุดิน ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่ามีประโยชน์ ใครเห็นว่าตรงกับ ตรงกับเรื่องราวของตัวคุณ อยากจะรู้อะไรที่มันละเอียดมากกว่านี้ อยากจะถามอะไรที่เฉพาะเจาะจงที่เป็นตัวของคุณไปที่ Facebook ของมาดามเลยนะคะ มาดามณัชคนอ่านดวงทัก inbox เข้าไปดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ไม่ได้ดูฟรีนะคะ ดูฟรีเฉพาะที่ลงคลิปแบบนี้ค่ะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ พบกันใหม่ได้คลิปในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ